ว้ายอีแรงมากแรงมากมันจุดทำไม Hunter มาอีเวน คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบและคำไม่เหมาะสม กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่เอาไปทำตามนะคะ โปรดดูคลิปให้สนุกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาอยู่ในช่องนี้กันอีกแล้วนะคะ ช่องที่คนอัดเล่นไม่เป็น คนเป็นไม่มาอัดค่ะ ค่ะ เออค่ะ แบนมันไปเลยค่ะ วันนี้ฉันเกลียดมันค่ะ ฉันรับมันไม่ได้ รับไม่ได้หมายถึงจุกไม่ได้นะ หมายถึงเพื่อนอะชอบทำเกมพังเพราะอีตัวเนี้ย แบนมันไปเถอะรำคาญ ไปเลยค่ะ ดิฉันจะเลือกเธอค่ะ เอา perk นี้ไป เออรอด skin ไหนดี skin ไหนดี หนึ่งอ๋อมีอยู่ skin เดียว แล้วก็มีอยู่สอง แรงมาก แต่เรามีเครื่องประดับนะ ID หลักไม่มีหรอก ID รองมี ไป อุ้ย แบบเลิศซะด้วย แกว่าฉันจะได้จูกปะ ฉันอยากจูกมากเลยอ่ะ ตายแล้ว ไปค่ะ เข้าไปดูในเกมกันดีกว่าค่ะ แล้วก็มาค่ะ แล้วก็เคยอยู่ในเกมกันแล้ว แกฉันกลัว Hunter จังเลยอ่ะ Hunter จะเป็นตัวอะไรนะ ไปกลาง map แล้วแหละ Hunter มาหาแน่นอน คุณพี่คะ คุณพี่เป็นตัวอะไรคะ ทำเครื่องช็อตล่อตีนฮันดีปะ แก ว้าย นั่นไง คุณพี่มาแล้ว คุณพี่เป็นตัวอะไรคะ ว้าย คุณพี่อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณพี่เป็นเกย์เหรอคะ นี่ค่ะ พับไม้ใส่หน้าไปหนึ่งทีนะคะ วิ่งแล้วค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ หนูขอโทษค่ะ คุณพี่คะ ไล่หนูไหมคะ คุณอ้าว คุณพี่ไปแล้ว อะไรอ่ะ คุณพี่ไม่รักหนูแล้วเหรอคะ หนูปั่นก็ได้ ว่านะคะคุณเพื่อนค่ะ มันคือเกรซค่ะ อิชนีน้อยก็จมน้ำว้ายมันกลับมาอีกแล้ว ไม่ มันไม่กลับมา มันไล่กันอยู่แน่ๆฉันรู้นะ ฉันรู้นะ ว้ายทำไมหัวใจเต้นแรงจัง อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่กันแถวนี้ อ๋อ ไอ้บ้า เอ้าไม่นะลูก้า ฉันโดนไล่อย่างนั้นเหรอ สู้ๆนะลูก้า ฉันเป็นกำลังใจให้ เป็นการเว้นวรรคที่เหี้ยมากค่ะเมื่อกี้ <laughs> แกคิดว่าลูก้าจะจูกได้ปะ แล้วห้องใต้ดินอยู่ไหน โอ้ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย อยู่ๆ น้ำหอมก็โดนไล่ งงมาก มาค่ะ เราก็ปั่นกันอย่างสงบสุขค่ะ สปีดว้ายแรงมาก ฉมวกอยู่ไหนเอ่ย ได้ยินเสียงฉมวกอยู่ใกล้ๆ ว้ายแรงมาก มันล้มกันแถวนี้ หนูรับไม่ได้ หนูไปแป๊บ น้ำเขียวซะด้วย น่ากลัวมากค่ะ เราไปช่วยเขาดีปะ ฉันจะช่วยเหลือคุณเอง อิชนีเกรซ อี ว้ายแรงมากไม่ได้เซนเซอร์เซนเซอร์ มาอย่าเข้ามากูสวย เอาตีดิ เอาน้ำหอมมาจากไหน เอาอีนี่ มาจากไหนก่อนกูจะช่วย ไม่เห็นเหรอว่า I'm coming อ่ะ เอาบิงแล้วหนึ่งเอาล้ม เออเลิศ เขาจะมานั่งนี่ไหมไม่วะแย่จังจะพับไม้ใส่หน้าหน่อย โหไรแว ใครจะไปช่วยคะดิฉันไม่ไปแล้วนะรำคาญ อ่ะกูอีกแล้วแหละต้องไปช่วยมันเออไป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 เจ๊อย่าวิน ทางลับอยู่นี่นะเจ้าคะ มาอีกเกรซ เจ็บ คุณพี่จะแทงหนูแบบนี้ไม่ได้นะคะ สู้ๆนะลูก้าฉันช่วยเธอได้เท่านั้นแหละ ฉันจะกลับไปปั่นในเครื่องของฉันแล้วเธอระวังน้ำแตกนะลูก้าฉันว่าเธอต้องน้ำแตกตายแน่นอนเลยงั้นไงฉันว่าแล้วเชียว เธอนี่มันเชื่อใจไม่ได้เลยนะลูก้า เกิดมาเป็นลูก้าทำไมเธอจุกไม่ได้ฉันไม่เข้าใจเลย ถอดรหัสไปเถอะอีแพทไม่ต้องมาหิวฉัน เราวิ่งกันเถอะแพท
กูก็วิ่งอยู่เนี่ย
ฉันว่ามันไม่ปลอดภัยนะ แพทเชื่อว่าน้ำหอมมันอยู่ไหนอย่างนั้นเหรอ ฉันว่าน้ำหอมมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า ตายแล้วน้ำหอมมันฮิวตัวเองได้แรงมาก ฮันเตอร์อยู่แถวนั้นหรือเปล่าเมื่อกี้ฉันเห็นเงาของใคร มันคือเฮาไหนเล่า <laughs> พูดได้ฉันแล้วหนึ่งค่ะ มันคือเงาของน้ำหอมนั่นเองตายแล้วเขาไล่กันอยู่ด้วยแหละแก อึบไว้นะน้ำหอม อึบไว้เดี๋ยวจะเตรียมเครื่องถอดรหัสแล้ว อึบไว้นะ อึบไว้มึงไม่มาช่วยปัดได้เสร็จก่อนละอีแพทอีเวน ไว้เกือบแหก เตรียมเครื่องถอดรหัสเลยนะน้ำหอม เออรู้แล้วนะ ไม่มีซะด้วย เตรียมแล้วนะ เตรียมแล้วนะ เตรียมแล้วนะมึงมาหิวกูทำไม ว้ายอีเหี้ยแรงมากแรงมากมันจุดทำไมฮันเตอร์มาอีเวน <laughs> ชั่วมาก อะไรอยู่ๆก็จุดเครื่องงงมาก เอาเวน มันไม่ปลอดภัยแล้วเจ้าค่ะวิ่งกันเถอะเจ้าค่ะ ดิฉันว่ามันไม่ปลอดภัยนะคะคุณกิติประตูเปิดหรือยังคะ ช่วยฉันด้วยค่ะ น้ำหอมมันจะฆ่าฉันค่ะทุกคน ยืนรอมันตายดีไหมเออยืนรอมันตายก่อนนะ ข้อหาที่มันทำร้ายฉัน มาสิคะ ว้ายฉันรู้ว่ามันมีบิงเพราะฉันจะรีบออกประตูไปก่อน สมน้ำหน้าอีน้ำหอม เคสั่งเคสอนให้แกจุดเครื่องไม่ทราบ สมน้ำหน้า นั่นเลยค่ะ ไต่แดง สภาพ <laughs> เจอเพื่อนโบบาคุณก็จะเกือบตายนะคะ เกือบขีดค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ